ไหนๆเขาดูเปิดหน้าเปิดอาจุมม่าหน่อย
ไม่
โอ้โห โอ้โห
ไปไหน
สวัสดีครับผม โอปป้าโนทาชิโอ วันนี้นะครับคนผมตัดสินใจมาเปิดเผยเรื่องบางอย่างที่ผมไม่เคยเปิดเผยมาตลอด4 ปี
ฮะ
ใช่ มึงนี่แย่งซีนจริงๆเลยคือเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอะทำตั้งแต่ต้นตั้งแต่ทำ YouTube แล้วแต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันปิดบังทุกคนมาตลอดเวลารู้ว่าคืออะไร
ไม่รู้
มันคือคลิปลับ ที่ฉันบังเอิญถ่าย ฉันไม่กล้าเปิดเผยใคร
พี่แก้ผ้าเหรอ
โอ้ชมไอ้มันทุยคือมันมีคลิปที่แบบว่าผมมาเคยถ่ายไว้นานไว้ตอนนั้นนะเป็นวีคสุดท้ายก่อนเก็บของกลับประเทศไทยนะครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ลอนดอนอยู่เลยซึ่งทุกอย่างมันชุลมุนมากแบบว่ามันเหลือของอ่ะมันก็เลยอยากถ่ายอ่ะแต่ว่าพอถ่ายมาแล้วกลับกลายว่าผมไม่กล้าที่จะอัพมันลงโซเชียล อุ้ยโทษเตะแมว
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
คุณเปิดเผยไหม
ไม่ควรเขาไม่อยากเห็นเขาตอนนั้นน่าจะอ้วนน่าดูตอนอยู่ลอนดอน
สมัยนั้นนะครับทุกคนอาจุมม่ายังแต่งหน้าแบบเป็นเหมือนงิ้วอยู่เลย อยากดูปะทุกคนอยากดู
ไม่ อยาก
ถ้าทุกคนอยากดูนะครับ
ทัดเปิดคลิปไหนเนี่ย ไม่เอา
เอาว่าทุกคนอยากดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึง 100,000 ไลค์และ3 ล้าน subscribe ณ บัดนาวผมให้เวลา10 นาที คือจะบอกว่า footage ทั้งหมดอ่ะเนี่ย นี่คือความลับทั้งหมดของผม คือการทำงานของพวกเราอ่ะมันต้องถ่ายคลิปเอาฟุตเก็บไว้เรื่อยๆใช่ไหมเราก็ไม่เคยลบฟุตทิ้งนะมันเหมือนสิ่งที่เราอ่ะสะสมทำด้วยตัวเองมาตลอดอ่ะมันทิ้งไม่ลงเว้ยแม้กระทั่ง footage ดิบๆอ่ะอันนี้คือทั้งหมดที่เหลือตอนนี้นะจริงๆมีอีกประมาณ3อันที่มันพังไปแล้วเนี่ยคือผมจะแบ่งเป็นแบบก้อนๆแล้วว่าก้อนไหนคืออะไรบ้างส่วนใหญ่จะเขียนเบอร์ไว้ปี 2019นี่มันก็แย่งซีนกูจริงเลย
น่ารักอ่ะ
พอมันเต็มปุ๊บผมจะเขียนงี้ไว้ว่าแบบเฮ้ยปี 2019 นะใช้มากี่อัน 2020 2021 ก็คือกำกำกึ่งกึ่งเลยมานิดหน่อยอะไรอย่างงี้แต่สำคัญคือเนี่ยครับมองให้ดีผมเขียนไว้อยู่ว่า
ลอนดอน
ถ้าที่จำได้จริงๆอ่ะมันมีไฟล์หนึ่งที่ตั้งใจถ่ายแต่ไม่ได้อัพ
ไม่
ไม่ค้างไว้นะ ทำหน้าเมื่อกี้ดิ
ไม่
ปากเบี้ยวด้วยปากเบี้ยวเมื่อกี้นะ
แม่
จะแอบทำไมเล่านี่นะครับคนคือไฟล์ลับของเราซีเรียล หมาไม่แหลกไหนดูฟุตดิโอ้ยฟุตมีอยู่แค่นี้เหรอแต่มันน้อยจังวะไหนเขาดูเปิดหน้าเปิดอาจุมม่าหน่อย
ไม่ดู
มาดู โอ้โห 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 แต่งหน้าแกแต่งบ้านเหรอแกสมัยนั้นแกโอ้แกเยอะแกเยอะไป
กลัวน้อย
ทุกคนครับผมให้โอกาสทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกรอบนะครับ3 ล้าน subscribe และกดช่องลูกของผมด้วย Ochymy Dom และ Oppa Esport กดปุ๊บผมให้คนตัดคลิปนี้แล้วมัน rerun ด้วยกันอีกรอบหนึ่งกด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 5 4 3 2 1ไปดูกันว้าว
ฮัลโหล
Hello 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 อะไร
ทำอะไรทัศ
ฉันตั้งกล้องอยู่รอไปนี่ฉันต้องเปิดรายการฉันต้องเปิดรายการเข้าใจไหมและวันนี้เราก็จะมา ทำอะไร เราจะมาทำอะไรไม่ตอบไม่ตอบอย่าตอบอย่าตอบให้
ยังไง
อ๋อเปล่าครับเปล่า
เราจะมารีวิวซีเรียลค่ะ
ใครถาม
ของ UK
ใครถาม
อยากบอก
มึงต้องบอกว่ากูถามสิกูเป็นคนถามมึงเมื่อ
เอาเหรอ
กี้กูเพิ่งถามมึงเพราะฉะนั้นกูถามว่าใครถามมึงบอกกูถาม
เอาใหม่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 
ไม่ต้องเอาใหม่ละกูพอละเหนื่อย เพลียโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวซีเรียลที่อยู่ในประเทศอังกฤษทั้งหมดนะฮะก็ไม่ทั้งหมดหรอกเราก็เลือกมาแค่แบบที่ว่าเราอยากกิน เราจะไม่แบบรีวิวธรรมดาครับรีวิวธรรมดามันกระจอกไปเราจะเลือกซีเรียลของเราเนี่ยที่เราชอบที่เราคิดว่าเราอยากให้คนอื่นลองนะมาคนละ4กล่องและเราจะใส่ส่วนผสมอะไรก็ได้ลงไปแต่ต้องเป็นของที่กินได้นะเว้ย
แล้วผู้ชนะได้อะไรหรอ
ผู้ชนะเหรอเราจะให้ซีเรียลเขา1กล่องเลยครับ
ทำไมกล้องมันติดเหลืองจังเลยอ่ะ
มันกล้องสมัยโอเคเริ่มที่กล่องแรกเลยนะครับกล่องนี้ผม present มากเนื่องจากว่ามันเป็นรูปหมีครับถ้าเกิดคุณมองดีๆคุณจะเห็นหมีนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเขามีสติ๊กเกอร์ให้เด็กเล่นมั้งสติ๊กเกอร์ธรรมดาแหละของหลอกเด็กอ่ะเราเป็นผู้ใหญ่หลอกไม่ได้นะฮะ
ช่วยโลกสวยหน่อยค่ะ
พอดีฉันไม่ได้เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์หรอกแก ฉันเกิดที่
อี เอเชีย
แล้วใครไม่เกิดที่ป่ะเขาเกิดที่ทุกคนแหละ ประมาณนี้พออันนี้นะครับเป็นซีเรียลรูปรถนะไอเรื่องคาร์นะ นี่อันนี้ใช้มือเลยฮะใช้มือหยิบนะ
ทำไมนี่ใช้มืออะคะ
ชุดใช้ไปที่เพราะว่ามันจะได้มีความเค็ม
โอ๊ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษเจ็บไหมโอ้ยโอ้ยเจ็บไหมโอ้ยโอเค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 ไม่เฮ้ยจัดก่อน อันนี้ก็
อันนี้ชื่อว่า Golden Nugget อันต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเครปของแครอทกล่องนี้มันจะเป็นรวม3ไส้ มี white chocolate ช็อกโกแลต hazelnut แล้วก็ช็อกโกแลต milk
สามไส้เลยเหรอ เจ๊ ยาสิหนู
ดีดยังไงนะ
เฮ้ยจะให้ฉันดีดแบบปืนนะ
ไม่เอาไม่เอาเจ็บไม่เอา
อันนี้นะฮะเป็นขนมตารุต่างดาว
นี่ไง กัปตัน
ริก
ลิก
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่น่าอร่อยน่าอร่อย
อะไรวะเนี่ยเอาก่อนเราทำอะไรลงไปอ่ะ
ลงไปอะ
ทัชชี่ดมทุกอันเลยอ่ะ อันนี้เป็นรุ่น Honey Monster Puff อ้าวอันนี้ทัชชี่กินแล้วอีกแล้วจะหมดแล้วด้วย
อันนี้นะฮะอันนี้อร่อยมากเป็นเหมือนกับถั่ว peanut butter นะครับแล้วมันมีช็อกโกแลตอยู่ด้วยอ่ะอร่อย พอแล้ว
มีแต่สีเหลืองสีน้ำตาลสีครีมคุมโทนอ่ะ
ไอ้ยังไม่กดอัด ไอ้ลืมกดอัด
เอ้าทำไมไม่กดอ่ะ
อ๋อกดอัดแล้วนี่หว่าโอเคอันสุดท้ายถ้าคุณได้ดูไอ้ตัวมินเนี่ยนนะฮะมันคือไอ้เด็กเออเหลือที่แบบไอ้งองแงง
ใช่เรื่องนั้นเหรอ
แต่มันก็น่ารักนะ ไอ้นี่มันเป็นแบบก้อนใหญ่ๆ เหมือน
Smoke weed every day.
เฮ้ย เหมือนขี้ครับ โอเคนี่คือทั้งหมดของเรานะครับทั้งหมด8กล่องด้วยกันเริ่มกันเลยดีกว่าอุปกรณ์
เดี๋ยวใส่เอง
สาย ให้แล้วยายดีๆ
นึกแล้วอย่ามาแกล้งฉัน
แล้วนี่ครับผมก็เตรียมอุปกรณ์ผมมา4อย่างที่ผมจะเอาไว้ใส่กับซีเรียลมาแกล้งอีอาจุม่านะฮะอันที่1แล้วก็อันนี้เป็นอันที่2อันนี้อันที่3นะฮะ
แกตดไปเนี่ยอีทัศ
ไม่ใช่อะไรกิน
ใช่แน่เลยอ่ะ
ไม่ตดเว้ย
อีทัศมันตดเหม็นมาก
และนี่คืออันที่4ครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยอันนี้นะฮะผมเลือกอันนี้นะฮะอันนี้ต้องเข้าแบบนี้แน่เลย
โอ้ยเหม็นอ่ะ
ชิ้นที่1นะครับอ้าปาก อ้าปากแล้วอาจจะอร่อยก็ได้แก
อร่อยจริงมันเหมือนมีความเนยถั่ว
คืนนี้มันอร่อยละให้ทายว่าเป็นอันไหน
คิดว่าเป็นอันที่เหมือนเม็ด เม็ดลูกเดือยอ่ะ
เหรอรู้ได้ไงวะ
มันดู กลมๆเหมือนเม็ดลูกเดือยอ่ะ <laughs> ลูกเดือย
ลูกด้วย โอเคทก
ชี่ขอยากๆได้ปะ
ได้ อันนี้เดี๋ยว จัดให้อันเนี้ย เอาเข้าไป นี่นะฮะผมใช้อันนี้นะครับ ให้หมด
อร่อยอ่ะ
ว้ายหล่น
มันเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆให้ทายนะอันนี้ไม่น่ายาก
น่าจะเป็นอันที่แบบแท่งใหญ่ๆที่ชัดบอกเหมือนก้อนอึอ่ะชัดตดอีกแล้วอ่ะ ทัดทำไมอ่ะมันเหม็นมากเลยอ่ะทัดอินอะไรไปอ่ะ
เขามีคนบอกว่าอะไรคนตดเหม็นนะมักจะน่ารักไงก็เลยไปอัปเกรดให้ตดมันเหม็นบ้างโอเคอันต่อไปนี่อันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะ นี่น่ากินไหมล่ะฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวค่ะอ้าปาก ให้หมด
เหมือนน้ำตาลเลยแต่ไม่รู้ว่ารสซีเรียลอันไหนอ่ะ
เป็นไงเป็นไง รูปทรงเป็นไงรู้วะ
น่าจะเล็กๆมากๆเลยอ่ะ
ให้ทายไหน
น่าจะเป็นลิชป่ะน่าจะเป็นลิช
ริชไหนวะ
ไอที่กัปตันลิกอ่ะ
ริกเว้ยไม่ใช่ริช
กัปตันริก
เออใช่ใช่ถูกเย็ดเอามาอันสุดท้ายนะผมเลือกอันนี้
นี่มันใหญ่ไปอ่ะ
ผมเลือกอันนี้นะ
จะหลุด
นี่แล้วก็ใส่กับอันนี้ด้วย เอาก่อนนี้ร้อน
เฮ้ย
อ้าปาก
มาเมโล่
เออกลับอะไร
ABC เหรอ
ไม่ใช่แกแพ้แล้วมันเป็นตัวคาสเอาเปิดครบแล้ว
อันนี้อีกชั้นหนึ่งทัชชี่ชอบแอบดู
เฮ้ย มันก็เหลือแค่4 อันเองนี่หว่า
เฮ้ค่ะ
ฉันก็รู้หมดเดี๋ยวว่าคืออะไร
น่าดิ
<laughs>
โอ้โห feeling ตอนนั้นโคตรแย่เลยรู้เลยจำได้เลยว่าโคตรเค็ม
แต่ได้เสียงเว้ยเสียงน้ำ
รถไหนคะ
อ๋อ ไอ้เหี้ย
รถไหนคะทัชชี่อยากให้เมื่อกี้ให้หมด ฮะเอาอะไร
น้ำ
ไม่มี
เฮ้ยแล้ว น้ำ
น้ำ
เฮ้ย เฮ้ยเอาน้ำ
โอ้สงสาร แต่เราเชื่อว่าคนดูสะใจค่ะ อันต่อไปนะคะเชื่อว่าทัชชี่น่าจะชอบมาก อันนี้ค่ะ
เฮ้ย เสียงน้ำตาลไอซิ่งว่ะ
พ่อปะ
อะไรวะกลิ่นคาวๆ
มันคือซีเรียลอันไหนอ่ะ
พีนัท
อะไรพีนัท
นี่เป็นถั่ว
อ๋อถูกค่ะถูกค่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่เผ็ดนี่ปกติอะทำไมนี่เผ็ดๆวะ
มันเป็น
ไอ้น้ำไม่น้ำ
น้ำหมดแล้ว
เฮ้ยเผ็ดเผ็ด
เอาน้ำ
เฮ้ย เอาน้ำมา บอกให้เอาของให้เป็นขนมมึงอ่ะ
เปิด
เฮ้ย อีเนิงเพชร
อะไรนี่ค่ะ เราไปเลยนะ
อะไรแกเอาอะไรอันใหม่มาเลยเหรอ อ๋อแกเอาอะไรอ่ะ
ไม่บอกทาชี่ชอบกินมากบอกเลยอันเนี้ยทาชี่ชอบจริงกินเกือบทุกมื้อเลยอ่ะ
คาเมลเหรอ
ต้องชิมเอง
อะไรอ่ะ
ทาชี่ชอบกินอันนี้มาก
อะไรวะ
เราไม่ได้โกหกทาชี่อันนี้
น้ำมาแล้ว อะไร กะปิไอ้กะปิไอ้ ไอ้เรื่องอะไรโอ้ยตายอ่ะไอ้เรื่อง
เอาไปต่อ
อร่อยแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ทัชชี่น่าจะชอบ
ไอ้มันแกล้งกูอย่างนี้มันแกล้งกูแน่ๆเลย
ไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะให้ลองเขย่าก่อน ทัชชี่น่าจะชอบอันนี้
ไอซิ่งไอซิ่งไอซิ่งไว้นี่จำได้ไอซิ่ง แล้วเดี๋ยวแล้วมึงเปิดไอ้เนี่ย
ก็ไอซิ่งเมื่อกี้ไงมันใส่น้อยไปอยากใส่เยอะๆ
มึงแรงเหรอ
มันคืออะไรมันคืออันไหน
ไอ้ไก่เหี้ยจอน
ไม่มันคืออันไหนไม่ใช่หมายถึงซีเรียลอ่ะ
หมีหมีหมี
ใช่ใช่หมีหมี
เอาน้ำไอ้เหี้ยจะเอาน้ำเหรอ
น้ำ โอ้เปล่าเบิร์นเลยอ่ะเปล่าอาชีพเบิร์นเลยอ่ะดูดิ
ถ้าพรุ่งนี้ผมหายไปก็ ละกันไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับ
ใครฆ่าทัชชี่เหรอ
มึงไอ้หมดแล้วใช่ไหม
ทัชชี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่รู้อันเมื่อกี้น้ำขวดน้ำปลาปิดหน้าทัชชี่หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูใหม่เปิดได้ยังกินอีกรอบ
เฮ้ย ทำไม่ได้ไงวะเนี่ย
ไม่น่าไปย้อนดูเลยทุกคนมันแบบมันเยอะอะหน้ามันเยอะ
แต่มันก็ฮาดีนะมันก็ฮาดีเป็นความทรงจำหนึ่งที่สมัยนั้นแบบยังดูแบบว่าเป็น เหมือนเด็กกระโปรงคนหนึ่งที่แบบว่าถ่ายไม่รู้ปัญญาอ่อนมากเลยคือสังเกตสมัยก่อนการทำคลิปของเราอะจะออกแนวแบบว่าเฮฮาอย่างเดียวสาระจะน้อยแต่ก็อาจจะเพราะว่าชีวิตเราคนเราเริ่มโตนะครับผมเริ่มโตขึ้นก็อาจจะแบบว่ามีสาระขึ้นกูเพิ่งมาเริ่มโตตอนนี้เหรอ
นั่นดิ
นั่นนี่กูอายุเยอะนะแต่ว่าทำไมหน้ากูเด็กจังออตเคออตเคแปลว่าอะไรนะ คิดไม่ออกคิดสิคิดสิ <laughs> ก็เนี่ยครับคือ footage เมื่อ4 ปีแล้วเป็นคลิปลับที่แบบว่า
จริงเรากะจะไม่ตัดคลิปนี้ด้วยซ้ำค่ะทุกคนแต่บังเอิญทัชชี่นะคะมันก็ไม่นั่งเปิดเล่นแล้วก็ไปเจอ
ใช่เขาหวังว่าทุกคนจะเฮฮาสนุกกับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องใหม่ๆพวกเรานะครับทั้ง Ochymy Dom แล้วก็ Oppa Esport นะครับและอย่าลืมกดไลค์ช่องผมและอาจุมม่าครับให้ถึง3 ล้าน subscribe นะครับ
ถ้าถึง3 ล้าน subscribe นะคะทุกคนอยากให้ทัชชี่เนี่ยต้องไปทำอะไรคะมาคอมเมนต์ที่ช่องอาจุมมาได้เลย
ถ้าจะจับแกทำเพลงคือมันอะไม่กล้าร้อง
เขาร้องไม่เป็นเขาจะร้องได้ยังไง
มันร้องผิดคีย์ตลอดที่มันแอบร้องคนเดียวมันเลยไม่กล้าร้องแต่
มันร้องไม่เป็น
ผมจะทำเพลงให้จุมม่าร้องคนเดียวแบบซิงเกิลแรกของมันโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมนี้แล้วกดกระดิ่งผมด้วย
ไม่เอา
กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกด
ฉันไม่ร้องฉันไม่ร้อง
subscribe เดี๋ยวไปละแล้วเจอกัน
ฉันไม่ร้อง
บุซี เอมิโอ
ฉันไม่ร้อง
ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง